โอ้ยนางไหนกับปวดแอวไม่ป่าจะได้กินยาสู้แอว
สวัสดีค่ะสบายดีเอฟซีทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ
นั่งไหลแอวอย่าง
วันนี้ทักทายกันยาม
เป็นมือนี่นะเป็นมือบ้าน
เช้าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ตรงกับวันเสาร์เนาะ วันนี้วันดีขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆทุกคนค่ะ รวยๆปังๆแล้วอย่าลืมค่ะ มาอุดหนุนช่วยแม่เพนด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงจัดโปรค่ะ ครีมชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะ ถ้าปลายทางก็จะบวกเพิ่มค่าปลายทางแน่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดจะสั่งจองครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะ เซรั่มสั่งจองมาได้ค่ะ สบู่ค่ะ สบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดงเนาะ นี่ค่ะ สนใจตัวใดทักมาได้เนาะ
แชร์ให้หน่อยอมหาโชค
ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นค่ะ ขอถามหน่อยค่ะเจ๊ลอตเตอรี่
อมหาโชคแค่นี้
สวัสดีค่ะ
เอาทำไมหัวยุ่งหัวเหยิงมา
โอ้ยมันลองลองบ้านแม่ลูก
ไม่ เอาสิปังน้ำเขาอยู่บอกคือเฮ็ดหยุ่งแท้
ปังปังสิคะก็ดูสีเสื้อสิคะ
สีโอเอาบ่เอาสีเสื้อมันต้องดูดีทุกอย่างค่ะ
สีเสื้อสิคะ สีเสื้อสิคะ
มันต้องดูดีทุกอย่างค่ะ
ไม่ไม่
คุณแม่
หน้ามันเป็นปกติ
<laughs> แต่ว่า
ค่ะใส่สีแดงสิคะ
แต่ว่ามื้อนี้แม่สวยมาก เจ๊แดงสดใสมากค่ะ
แต่ว่าคุณย่องตายาจะของดิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัดท่าแม่ป้ามันว่าย่อง
ว่ายุ่งอีหลีเนาะก็เว้าตามความจริง
อืม บัดท่านย่องตายา
เอา
สิปล่อยผมเขาต้องใดให้มันสลวย
มันยังบ่
นั่น
ต้องปล่อย
สลวยดิคน เจผู้นึงไปล้อมอ้อมประเทศมาสิมัน
มันจะเว้าหยอกกันตลอดเนาะ
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์
สลวยได้จังไหนพูดน่ะบาดลงไทยขี่มอเตอร์ไซค์น่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ก็สวยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เจ๊จะไปขอนแก่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่
เหรออ๋อจะไปทำไมเสริมจมูกบ่
อ้าวปล่อยคลิปแล้วไม่ขึ้นเลยทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อไปรับปริญญาน้อง
น้องบีม
บีมโอ้
พรุ่งนี้
ค่ะ ป
อ๋อัไปรับปริญญาบ่
งๆค่ะ อ้าว
เหลือแค่นี้แหละค่ะมาเหมาให้หน่อย
เหลืออีกแล้วศูนย์ศูนย์โอ้ยให้เหมาตลอดเลยงึดหลาย
ซื้อหลายแล้ว
ให้แต่
เอิญบอกลูกไผ่เหมา
แต่ละงวดนี่เหลือแล้วมาให้เหมาอยู่ตลอดบ่ถึกน้ำจักเทื่อสิเอารางวัลที่หนึ่งเหลือมาให้เนี่ยก็บ่ได้
โอ้ยอย่าบอกอ่อน เอฟซีแหละเจเจลอตเตอรี่ทำไมไม่มีเพื่อน
ไปหารางวัลที่หนึ่งมานี่
เออ เอารางวัลที่หนึ่งเหลือมาให้จักใบหนึ่งเนี่ย
เหลือสิบใบค่ะ เอาหวดบางหนึ่งเขาเจ้าก็ได้อยู่เด้
อืม
แต่ว่าบ่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลหยังก็เอาก็ขอแค่ให้มันถูกแหน่เอามาเหลือให้เหมายามใดบ่ถูกจักเที่ย
ท้ายสามหลังสาม โอ้ยก็อยากให้ลูกไผ่ถืออยู่หันหลาแม่สายเพลง
<laughs> นี่ค่ะ
แต่ว่าอะไรเจเจแดงสิ
เว้าหยอกกันอยู่ตลอดเนาะ
เว้าหยอกขำๆกันค่ะ
<laughs> เอาคือเหลือแค่นี้
มีแค่นี้แหละ มันมันมีแต่เลขเป่า
คลิปบ่เด้งเลย
คลิปบ่เด้ง
คลิปบ่เด้งเลยพะฮัด แช่นะค้นหาเอา เอฟ ซี ก็ว่าเพิ่งเจอเจ๊แดงครั้งแรกก่อนว่ะ
อ่า
โอ้
บ่เด้งของ
หลายโดนแล้วท่าน
แม่น ของพี่พหัสก็บ่ค่อยเด้ง
บ่เด้งคลิปบ่เด้ง
ลงไปบักโดนๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคันบ่ค้นหาบ่เด้ง
อืม
บางคลิป
แม่นไม่ค้นหาเอา เอฟ ซี ว่าน่ะบ่โผล่บ่เด้ง
มันเป็นหยังเนาะเขาเจ้าปิดกั้นบ่เนาะบ่รู้
แม่น มันบ่มีโฆษณาเข้าบ่มีคนจ้างโฆษณาเราก็เลยดรอปไปถ้าวิวเราหลายเราบ่ได้เงิน
อ๋อ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเอฟซีมาเอาแนวทางค่ะ ของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพเซียนศรีสะเกษแล้วก็แม่ริ้วเนาะค่ะ วันนี้ฮานอยก็ขอให้ปังๆ รัฐบาลไทยก็ขอให้ปังๆทุกคนนะค
ยังหนึ่งสามสามหนึ่ง
ค่ะ
สามสามสี่
ะ
เหลือสิบใบค่ะเจ๊
สี่ งวดก่อนยังศูนย์หกก็ยังอันนั้นเนาะ
จ้า
โอ้ยบ่เอา
เมียน
หกหกเออ
แมน
หกหก
เออหกหกบ่เอา
แมน
ไม่เอา
งวดก่อนน่ะ
หมดก่อนเหลือเท่าไหร่ค่ะเจ๊
งวดนี้ก็จะว่าหลุดเบิ้ลไปเลย
ตามนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์
ก็บ่แน่เลย
กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามาอุดหนุนครีมแคลเซียมสินค้าดีๆของเรานะคะ ใช้ดีค่อยอยากให้ใช้ต่อค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของวันที่สิบห้าเนาะค่ะฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ วิ่งลูดบนล่างค่ะหกกับสี่เนาะ เมื่อวานนี้ก็มาที่สี่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ตัวประกบก็จะมานํกันก็คือสามหาแล้วก็หาสี่เนาะค่ะ ผู้ใดมานเด้อค่ะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ ไอเพิ่นบ่หมานค่ะ ทั้งฮานอยทั้งลาวเลยเนาะ ส่วนฮานอยของแม่ริ้วค่ะ แม่ริ้วเจ็ดกับแปดก็มาที่แปดค่ะ เนาะ เสียดายแห้งแห้งค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ฮานอยของแม่ริ้วเนาะ ไปออกลาวพัฒนาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แปดหนึ่งแปดหกเนาะนี่ค่ะ เสียดายค่ะ เนาะ ฮานอยของแม่ริ้วไปออกที่ลาวพัฒนาหมดเลยค่ะ แปดหนึ่งและแปดหกเนาะ เสียดาย เสียดายเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยก วิ่งลูดนอยพิเศษสองกับห้าก็มาที่ห้าจับคู่บเข่าเนาะนอยปกติหกกับเก้าบเข่าค่ะ นอย วี ไอ พี ลูดเจ็ดกับศูนย์มาทั้งสองตัว มาด้วยกันอีกเนาะศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็เจ็ดสองจับคู่เข่าที่เจ็ดสองเนาะนอย วี ไอ พี ค่ะเนาะฮานอยแยกเนาะส่วนของเซียนศรีสะเกษค่ะฮานอย ให้มาวิ่งลูดเก้ากับแปดบอเข่าเนาะเก้ากับแปดบอมาเลยเมื่อวานนี้เนาะส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเก้ากับสองมาที่สองจับคู่เข่าที่สองเจ็ดเจ็ดสองน้อย วี ไอ พี เนาะลาวพัฒนาของแม่ริ้วห้ากับหกก็มาที่หกแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะเสียดายที่ของฮานอยไปออกลาวเฉยเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่ริ้ว ส่วนของตาปากน้ำโพลาวพัฒนาสองกับห้าบอเข่าเนาะ บอเข่าของตาปากน้ำโพหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะ สามงวดแล้วเนาะค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะอาจารย์ไสวหนึ่งกับสองก็มาที่หนึ่งอาจารย์ไสวว่าเมื่อวานนี้ มักหนึ่งแห้งเนาะค่ะมักหนึ่งหนึ่งหลายเนาะแต่ว่ามาอยู่หนึ่งเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะหนึ่งแปดเนาะ แปดหนึ่ง เซียนศรีสะเกษค่ะลาวพัฒนาศูนย์กับสี่เนาะบอเขาค่ะเพิ่นจะปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเซียนศรีสะเกษค่ะเพิ่นว่า ส่วนรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษตัวเก่าตัวเดิมที่แม่เพนลงคลิปให้ไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะแชร์ขึ้นให้เบิ่งค่ะเนาะ รัฐบาลไทยก็ลงให้ไปหมดแล้วเนาะเมื่อวานนี้ ย้อนคืนไปเบิ่งได้เด้อค่ะคลิปลงเมื่อวานนี้เนาะรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษแม่ริ้วตาปากน้ำโพเนาะแล้วก็ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขของวันนี้วันนี้ค่ะวันนี้ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษได้มา บนล่างวิ่งลูดหกกับสี่เนาะค่ะบนล่างวิ่งลูดหกกับสี่จับคู่ สามตัวก็มีศูนย์สี่หกศูนย์สี่เจ็ดเนาะนี่ค่ะ สองตัวก็มี สี่หกสี่เจ็ดสี่สี่แล้วก็หกสองหกสามหกหนึ่งค่ะ เน้นที่สี่หกสี่เจ็ดแล้วก็หกสองหกหนึ่งค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวิ่งลูดบนล่างค่ะหกกับสี่ค่ะจับคู่ศูนย์สี่หกศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็สี่หกสี่เจ็ดสี่สี่เนาะ หกสองหกสามแล้วก็หกหนึ่งเน้นที่สี่หกสี่เจ็ด หกสองแล้วก็หกสามค่ะ ได้ของเซียนศรีสะเกษแล้วมาต่อของแม่ริ้วค่ะแม่ริ้ว วันนี้ฮานอยวันที่สิบหกให้มาวิ่งลูดบนล่างหกกับแปดเนาะค่ะหกกับแปดตัวประกบคู่ก็มีสองสามสี่เจ็ดเก้าเนาะสองสามสี่เจ็ดเก้าจับคู่ให้หกสองหกสามหกสี่หกแปดหกเก้าสองแปดสี่แปดแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เก้าสามค่ะ ฮานอยวันนี้ของแม่ริ้วให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ หกกับแปดตัวประกบคู่สองสามสี่เจ็ดเก้าอย่าลืมว่าตัวประกบคู่จะชอบมาด้วยกันเนาะ จับคู่มาให้ก็มีหกสองหกสามหกสี่หกแปดแล้วก็หกเก้า สองแปดสี่แปดแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เก้าสามค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทาง ฮานอยของเซียนศรีสะเกษแล้วก็แม่ริ้วจ้า วันนี้แคปหน้าจอเอาค่ะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านหมานๆเด้อค่ะวันนี้เนาะ แคปหน้าจอแล้วแม่เพนพาไปต่อของ อาจารย์ไสวเนาะ อาจารย์ไสววันนี้ได้มาฮานอย วันนี้เพิ่นบ่จับคู่ให้หลายคู่เนาะ ฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะสี่กับสามเนาะสี่กับสามตัวประกบคู่ก็มีเก้าศูนย์หนึ่งแปดสอง จับคู่มาให้เก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์เนาะวันนี้อาจารย์ไสวมักเก้ากับสี่ค่ะ มักเก้ากับสี่เด้อค่ะเนาะตัวเลขที่เพิ่นมักเนาะมาทุกมือแต่ว่าลางเทื่อก็จับคู่บ่เข้าเขาแน่บ่เข้าแน่เนาะ วันนี้ฮานอยของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง สี่กับสามจับคู่ให้ เก้าสี่เก้าศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์ เอฟ ซี เอานี่เด้อ เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเด้อเด้อ แต่แม่เพ็ญมักติดหนึ่งเนาะเพราะว่าเพราะว่าแม่เพ็ญฝันเห็น เห็นน้องคำแพงกับน้องปอเปียะเนาะฝันเห็นเด็กน้อยอาจจะเป็นหนึ่งเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มาฮานอยแยก นอยพิเศษวิ่งลูดแปดกับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่ให้แปดสามแปดหกหนึ่งสามหนึ่งหก นอยปกติลูดสี่กับเจ็ดจับคู่สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ด นอย วี ไอ พี ลูดสองกับหกจับคู่สองหกสองเก้าแปดหกแปดเก้าเนาะ ฮานอย แยกของตาปากน้ำโพ วันนี้นอยพิเศษวิ่งลูดแปดกับเจ็ดจับคู่แปดสามแปดหกหนึ่งสามหนึ่งหก นอยปกติลูดสี่กับเจ็ดจับคู่สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ด นอย วี ไอ พี ลูดสองกับหก จับคู่สองหกสองเก้าแปดหกแปดเก้าค่ะเนาะ ได้ฮานอยแยกแล้วมาต่อที่ฮานอยรวมกันเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดแปดกับหนึ่งเนาะค่ะแปดกับหนึ่งจับคู่แปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเก้า หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะเนาะ ฮานอยรวม วิ่งลูดบนล่างแปดกับหนึ่งจับคู่แปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ เนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพวันนี้เด้อค่ะเนาะ วันนี้ค่ะได้ทุกเซียนทุกอาจารย์เหลือแค่ของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเดี๋ยวแม่เพ่นลงให้อีกเนาะ รอก่อนของปู่สี่ศูนย์อาจจะมาช้าเนาะค่ะแต่ว่าก็จะลงให้อยู่เนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะวันนี้ปังๆกันทุกแนวทางนะคะ เอาสุดท้ายแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เซียนทุกๆเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคือกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เข้าไปสั่งได้ค่ะตำไทยตำลาวเนาะ ที่ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ ผู้ใดสั่งหน่อยก็ได้หน่อย ผู้ใดสั่งหลายก็ได้หลายเด้อค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มันๆปังๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ